ครับสวัสดีครับ สวัสดีลัก Electronic ดั้มซิ่ง นี่ครับวันนี้พามาดูรถครับอาจารย์นะครับ เผื่อท่านใดที่หารถอยู่นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ นี่ครับผม ครับสภาพรุ่นนี้เป็น JO8E นะครับ เทอร์โบนะครับ common rail นะครับ นี่ครับ ช่างกำลัง ตัดคัสซีนะครับ อันนี้คัสซีนอกนะครับท่านใดที่หา รถหกล้อไว้ใช้งานนะครับ ทางร้านเรา อันนี้ที่อู่วันดีนะครับ นี่ครับ ท่านใดที่หาอยู่ครับ จัดเลยครับพี่น้อง 8E ครับ ท่านใดที่หารถประกอบใหม่นะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆครับพี่น้องครับ นี่ครับสภาพรถสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับประกอบเสร็จก็อยู่ที่ 950,000นะครับท่านไหนที่หา รถหกล้อไว้ใช้งานนะครับ ก็เข้ามาที่อู่วันดีได้นะครับ หรือติดต่อทางผมนะครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูนะครับ นี่ครับ อยากให้อาจารย์เห็นแบบสดๆเลยนะครับว่า เราไม่ต้องไปซื้อแบบที่มัน สำเร็จนะครับ เรามาดูอย่างนี้ดีกว่าครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เครื่องสวยๆเลยครับอาจารย์ครับ เครื่อง สวยๆเลยนะครับ เครื่องตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เสริมแหนบเรียบร้อยครับ เสริมแหนบ2เส้นครับ ตัวนี้ครับ ก็รอขึ้นดัมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องลัก Electronic ดั้มซิ่งนะครับผม ครับ นี่ครับท่านใดที่หารถอยู่นะครับ มือสอง รถประกอบญี่ปุ่นนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ประมาณ 10-20 คันได้ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ อันนี้น่าจะ 7E หรือเปล่าครับพี่น้อง นี่ครับ 7E หรือเปล่า นี่ครับ นี่ย่นมาแล้วนะครับ น่าจะลูกค้าเอาแล้วครับ มีเยอะนะครับผม สนใจไหมแม่ <laughs> โอ้ตัวนี้ ซูเปอร์คอป ไหน อันนี้มันเป็นสี อันนี้สีอะไรนี่สีฟ้าบ่ ฟ้าทะเลหรือเปล่า ครับอันนี้รถประกอบเสร็จก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ ระแนงสามไม้ครับตัวนี้
แม่ที่หลังงาม
อย่าปิดให้เขา
ที่นี่งาม
นะครับ
ทะเล เพราะมันเป็น มันเข้ม มันแบบ
เอาผมเป็นน้ำเงินแก้ว ครับ สวยครับคันนี้ครับ สวยกำลังทำสีเสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็น แต่งชุดแต่งก็สวยๆนะครับ ท่านไหนที่หารถมือสองนะครับ รถประกอบญี่ปุ่นนะครับ มาเลยครับพี่น้องอยู่อำเภอชุมพลครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ มีหลายรูปแบบนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลง YouTube เรื่อยๆครับ ว่าจะไปอู่ไหนกันบ้างนะครับ นี่ครับ เครื่องก็ ตาร้ายตาดีนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับผม นี่ครับ สดๆเลยครับผมนี่ครับคัสซีหัวลากครับ สดๆเลยนะครับ นี่อันนี้ก็น่าจะเป็นโรบอคอปตอนเดียวครับ น่าจะเป็น CHK ครับ ตัวนี้น่าจะ CHK ครับตัวนี้ครับ ครับโรบอคอปนะครับ ก็อยู่ประมาณเกือบล้านนะครับโรบอคอปเข้ามานะครับ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมารีวิวใหม่นะครับผมก็วันนี้ ยุติเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ